สวัสดีครับ มื้อเช้านี้นะครับก็เป็นมีเมนู แหนมสดนะครับ แล้วก็ ข้าวสวย นะครับ แล้วก็น้ำพริกปลาทูนะครับ แล้วก็ผักลวกนะครับวันนี้มีดอกแครด้วยนะครับ แล้วก็กะเพราหมูนะครับ แล้วก็ต้มจืด กะหล่ำ วุ้นเส้นนะครับ เป็นหมูสับและยัดไส้กะหล่ำนะครับ เขาจะกะหล่ำเป็นลูกนะครับแล้วก็ผ่าครึ่งบาดตรงกลางแล้วก็หมูสับยัดลงไปนะครับ แล้วก็ตักหมูสับวุ้นเส้น มาก่อนนะครับต้มจืดแล้วก็ ราดน้ำซุปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัก น้ำพริกนะครับ ปลาทูนะครับ ก็วางคู่กับแหนมไว้นะครับ แล้วเราก็ตักกะเพรา นะครับกะเพราหมูนะครับตักราดข้าวลงไปเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็ทานรวมกันเลยนะครับ แล้วก็ ดอกแครนะครับ นี่เราก็ตักหมู ต้มจืดก่อนแล้วก็กะเพรานะครับรวมกันเลยนะครับ แล้วก็แหนมกับ น้ำพริกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับอย่าลืมทานมื้อเช้าด้วยนะครับทุกท่านครับ